สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 7 ตุลาคม 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำ ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเอาเป็นแท่งที่ 2 แล้วกันนะครับก็ยังไม่ไปไหนไกลนะฮะยังถูๆไถๆอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วเปอร์เซ็นต์การลงค่อนข้างจะมีเยอะนะครับผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งแดงไปนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีก 1 ชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นค่อนข้างมีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่เป็นรูปหลุมๆเนาะเป็นรูปหลุมๆนะฮะก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่นะครับแบบนี้นะฮะยังไม่ลงที่แข็งแรงสักเท่าไหร่ นะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะคงที่ นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับมีโอกาสจะลงได้อีก 1 ชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องใช้เวลาอีกระดับหนึ่งหรือว่าใช้ action market ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงระดับหนึ่งถึงจะมีโอกาสที่จะหลุดนะฮะแล้วก็เดินทางต่อนะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีก 1 ชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเราเอาบริเวณนี้แล้วกันนะฮะเดินทางมาแล้วก็ประมาณ 3 แท่งก็ประมาณ 2-3 พันจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเราวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะเมื่อวานบอกว่านะฮะเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับแล้วมีเปอร์เซ็นต์การลงค่อนข้างจะเยอะนะฮะยังไม่ confirm นะสรุปแล้ว confirm ว่าลงก็สรุปแล้วก็ย่อตัวลงมาได้จริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะก็คือนะครับ แบบนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับจากการกระชากของกราฟนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะนะฮะ เราเรียกว่านะครับ demand effective expansion ก็คือเกิดการพักตัวของกราฟนั่นเองจะอยู่ในบริเวณนี้ก่อนและมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่เล็กๆเนาะเป็นแค่เนินนะครับแต่ตอนนี้ก็หดตัวกลับหาศูนย์ก็คือจบการขึ้นเนินรอบนี้นะเมื่อโมเมนตัมชุดนี้แบบเบาๆนะฮะแล้วก็จบรอบไปนะฮะ ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงเลยนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงเลี่ยๆอยู่บริเวณอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณต่อจากนี้ไปนะครับเกิดจากการพักตัวก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะฮะ ส่วนใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณตามระบบของเรานะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว 11 แท่งก็ประมาณ 2-3 พันจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับเขายังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ก่อนนะเพราะว่านะครับการเคลื่อนที่ของเขายังอยู่ในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนะครับผลปรากฏว่าก็ sideway ชุดหนึ่งพอหลังจากนั้นเกิด action market นะครับก็เป็นรอบสัญญาณชัดเจนนะฮะใครเห็นออเดอร์นะฮะใครเรียนไปแล้วเรื่องออเดอร์ต่างๆก็สามารถเห็นออเดอร์ได้ชัดเจนนะครับ ส่วน วันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวก่อน อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ กราฟเคลื่อนที่ลงมาสักประมาณเกือบ 5,000 จุดจะต้องมีการพักตัวนะครับ ก็คือเราเรียกว่านะครับ supply เนาะ effective expansion นะครับเขียวๆพวกนี้นะครับ เราไม่ได้เกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงนะฮะ เกิดจากการลดลงของแรงขายนะครับ ใครเรียนไปแล้วเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับนะฮะก็มีการพักตัวในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแหละนะครับแต่สังเกตได้ว่านะครับ Sto นะฮะทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะฮะก็คือ super oversold Sto นั่นก็หมายความว่านะครับมีแรงขายมากเกินไปนะครับและมีโอกาสที่จะขายเพิ่มนะฮะเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่าบริเวณนี้มีโอกาสที่จะทำ lower low นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องเบรกนี้ให้จบรอบก่อนนะฮะ จบเบรกนี้ก่อนนะครับเราเรียกว่าเบรกนี้เราเรียกว่าเบรกเด้งเนาะนะฮะรอบสัญญาณฝั่งขาลงและสวนขึ้นนะเราเรียกว่าเบรกเด้งการพักตัวนะครับนะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะเป็นลูกใหญ่เลยเนาะนะเป็นลงดิ่งลูกใหญ่เลยนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะเกือบที่จะรุนแรงเลยนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็อยู่ในโซนลงมาก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงซื้อนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นบ้างนะครับใครที่เรียนไปแล้วเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับเราจะเห็นว่าเห็นไหมฮะแรงขายนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่านะฮะ ก่อตัวหรือว่าแข็งแรงนะครับอาจจะมีการลดลงบ้างตามกลไกนะฮะที่เรื่องเอฟเฟกนะครับนะฮะแต่เขายังอยู่ในแดนบวกจำได้นะครับนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับนะฮะก็มีนะครับแต่ยังไม่แข็งแรงพอเขาอยู่ในแดนลบนะฮะก็จะทำให้กราฟยังทรงๆหรือว่าการพักตัวเบรกเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ